คดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนคดีหนึ่งเกิดขึ้นมา
ครับ
แปด ปีแล้วนะคะ จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถนำตัวผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหามาดำเนินคดีได้นะคะ
อืม
ก็คือคดีของนายวรยุทธอยู่วิทยา หรือที่เรียกกันในข่าวว่าในบอสกระทิงแดงเนี่ยค่ะที่ไปขับรถชนตำรวจเสียชีวิตนะคะ
ครับ
ล่าสุดปรากฏว่าทางสำนักข่าวต่างประเทศรายงาน อ้างว่ามีหนังสือแจ้งเป็นคำสั่งเด็ดขาดว่าอัยการไม่สั่งฟ้องนายวรยุทธอยู่วิทยาในทุกข้อกล่าวหานะคะ รวมถึงได้มีการเสนอให้เพิกถอนหมายจับด้วย แต่ว่าล่าสุดตรวจสอบไปแล้วยังไม่มีคำยืนยันในขั้นตอนของศาลยุติธรรมให้ดำเนินการพิจารณาถอนหมายจับแล้วหรือไม่ค่ะ มีรายงานว่าอัยการสูงสุดมีความเห็นใหม่ ในคดีของนายวรยุทธอยู่วิทยาหรือบอสนะคะผู้ต้องหาในคดีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยนายวรยุทธขับรถซุปเปอร์คาร์ชนตำรวจนายหนึ่งเสียชีวิตค่ะ อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องคดีของนายวรยุทธและตำรวจไม่มีความเห็นแย้ง โดยเห็นพ้องตามความเห็นของอัยการสูงสุดทำให้คดีสิ้นสุดลงโดยปริยาย อันนี้อ่านตามหนังสือที่มีการเผยแพร่มา
ครับ
แล้วก็สำนักข่าวต่างประเทศเขาก็รายงานแบบนี้นะคะ ขณะเดียวกันอัยการสูงสุดเสนอความเห็นดังกล่าว เพื่อให้ศาลพิจารณาเพิกถอนหมายจับนายวรยุทธแล้วนะคะ ในประเด็นนี้อาจจะ ถูกตีความตามกระบวนการค่ะเมื่ออัยการสั่งไม่ฟ้อง ก็จะเสนอความเห็นให้ศาลเป็นผู้พิจารณาคำสั่งเพิกถอนหมายจับนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราไทยพีบีเอสนะคะ ตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่พบข้อมูลยืนยันว่าตอนนี้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนหมายจับนายวรยุทธแล้วนะคะ
ครับแล้วสำหรับนายวรยุทธ์นะครับขณะนี้ ก็ยังมีหมายจับในคดีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย คดีนี้นะครับอายุความ สิบห้า ปีครับก็จะขาดอายุความในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งตามกระบวนการทางกฎหมายการเพิกถอนหมายจับก็จะต้องมีผู้ร้อง ให้มีการเพิกถอนโดยศาลก็จะใช้ดุลยพินิจนะครับพิจารณาแต่ว่าในขณะเดียวกันศาลก็สามารถเพิกถอนหมายจับได้เช่นกันครับแต่ว่าเป็นกรณีที่คดีขาดอายุความหรือว่ามีการจับตัวผู้ต้องหาได้ รวมผู้ต้องหาก็มอบตัวสู้คดีเป็นต้นแบบนี้นะครับ โดยคำสั่งศาลชั้นต้นเนี่ยถือว่าเป็นที่สุดไม่สามารถยื่นอุทธรณ์หรือว่าฎีกาคำร้องขอได้อีก คดีจราจรนะครับที่ หกสามสองทับสองห้าห้าห้า มีพันตำรวจโทวิรดลทับทิมดีพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อเป็นผู้กล่าวหา มีนายวรยุทธอยู่วิทยาผู้ขับขี่รถเฟอร์รารี่เป็นผู้ต้องหาที่หนึ่ง มีดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งเสียชีวิตก็เป็นผู้ต้องหาที่สองนะครับ
ในรายงานการสอบสวนฉบับนี้ระบุถึงการแจ้งข้อกล่าวหากับนายวรยุทธ์เอาไว้ สี่ ข้อกล่าวหาด้วยกันนะคะคุณผู้ชมก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ชนผู้อื่นถึงแก่ความตายขับรถในทางที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล ไม่หยุดรถและให้ความช่วยเหลือตามสมควรแก่ผู้ได้รับความเสียหายและไม่แจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงานทันทีขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายขับรถเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะ
อืม
ส่วนที่บอกว่าเป็นผู้ต้องหาที่สองก็คือดาบตำรวจวิเชียรเนี่ยถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ชนรถผู้อื่นเสียหายแต่เนื่องจากว่าเสียชีวิตค่ะพนักงานสอบสวนจึงมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องค่ะ
ครับแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะฮะคือปปชเนี่ยมีมติชี้มูลอดีต ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลห้านะครับรองผู้บัญชาการและก็ตำรวจสน.ทองหล่อรวมเจ็ดนาย มีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะครับหรือว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ ในการยุติธรรมกรณีสอบสวนช่วยเหลือนายวรยุทธ์ไม่ให้ถูกดำเนินคดีขับรถขณะที่เมาสุรา ขับรถเร็วเกินกว่าอัตรากฎหมายกำหนดและไม่ดำเนินการออกหมายจับนายวรยุทธ์เพื่อให้ได้ตัวมาส่งพนักงานอัยการฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาหลบหนีแต่เป็นความผิดวินัยไม่ร้ายแรงนะครับ แล้วขณะที่วันนี้ครับ
ค่ะ
คงจะมีความชัดเจนนะฮะในประเด็นนี้ครับจากศาลยุติธรรมแล้วก็กระทรวงยุติธรรมนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมานะฮะ คือยังมีการเร่งรัดติดตามจับกุมนายวรยุทธ์ในต่างแดนไปเมื่อไม่นานมานี้อย่างภาพนี้ฮะปรากฏมาครับในช่วงรายการวันใหม่เราก็เคยเอามาเสนอเหมือนกันนะครับไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย นักข่าวของต่างประเทศนะครับสามารถไปบันทึกภาพนี้ไว้ได้แต่นะฮะเห็นไหมฮะมี การ์ดนะครับบอดี้การ์ดเนี่ยนะฮะพยายามที่จะมาป้องไม่ให้บันทึกภาพแล้วก็ถูกเผยแพร่มาจนถึงเมืองไทยนี่นะฮะ
ค่ะ
เออ
ในหนังสือที่บอกว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะคะถูกเผยแพร่แล้วก็รายงานผ่านทางสำนักข่าวต่างประเทศนะคะดิฉันขออ้างอิงสื่อเลยละกันก็คือ
ครับ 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 อืม
ซี เอ็น เอ็น นะคะ
อืมอืม
ตามรายงานของ ซี เอ็น เอ็น ก็ยังระบุด้วยบอกว่าคดีนี้ก่อให้เกิดกระแสความไม่พอใจในวงกว้างในหมู่ประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะแล้วก็มีการตั้งคำถามมีการตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่พยายามช่วยปกปิดโดยจับกุมผู้ต้องสงสัยที่ทำทีว่าขับรถหรูซุปเปอร์คาร์เกิดเหตุไปแล้วแล้วก็ยังมีข้อครหาเรื่องของการจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือคดีด้วยนะคะอันนี้ดิฉันอ้างอิงตามข้อความที่ถูกระบุเอาไว้ในข่าวที่รายงานผ่านสำนักข่าวต่างประเทศ
ครับ อืม ครับ ไทยพีบีเอสยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับทุกความเคลื่อนไหวนะฮะเดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้จะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรสามารถที่จะติดตามได้ทุกช่วงข่าวของไทยพีบีเอสด้วย